ตอนนี้พวกเราเฮฮาทีวีอยู่กันที่จังหวัดสระบุรี เราจะมาฝึกเป็น Assassin's Creed กัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าใครจะผ่านบททดสอบหินนี้ไปได้ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่คะช่วยด้วย
เอาละครับ วันนี้ทุกคนจะต้องมาทำการฝึกเป็น Assassin's Creed เพื่อที่จะไปสู้รบในสมรภูมิ Free Fire สำหรับคนที่ผ่านก็จะได้เป็น Assassin's Creed แต่ถ้าคนที่ไม่ผ่านก็จะถูกทำโทษในการเตะตกน้ำเข้าใจไหม ครับ ครับผม ครับผม ครับ โดยที่แต่ละด่านนะครับ จะฝึกพวกเราเพื่อให้มีความเป็น Assassin's Creed มากขึ้นนะครับ สำหรับใครที่พร้อมแล้ว ไปกันเลย เอาละครับ ด่านแรก Assassin's Creed จะต้องฝึกการทรงตัวแล้วก็การปีนป่าย ฉะนั้นด่านแรกนะครับ เราจะมาทำให้ทุกคนเป็น Assassin's Creed โดยการ เดิน บน กายวอล์กสำหรับคนที่พร้อมแล้วและใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว ตามผมมาเลย
ทำให้ดูหน่อยครับทำให้ดูหน่อยทำให้ดูหน่อย
ยังไม่ใส่อุปกรณ์ไงเลย
ไม่ต้องมีแล้วไปเลยไปเลย
เอาละครับคนแรกขึ้นไปได้เลย
ได้รอบละสี่นะ
ไปครับไป
อันนี้มันง่ายอันนี้มันยากอยู่
รอให้มันไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน
ขยับเชือกอย่างน้อยก็มี safety เหรอวะ
รอให้มันไปครึ่งหนึ่งก่อนแล้วกัน
ครับคนแรกก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าก็มีกลัวเล็กน้อยนะครับ แต่สำหรับการฝึกครั้งนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ลองดู ผมไม่มีความกลัวนะครับ
อะไรนะ ทำไมดูชิวๆกันยัง
มองข้างล่างบ้างก็ได้นะ
ไม่ ตรงนี้ตกไม่ได้ แว่ขี้โกง
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
มาดีมาดีครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แป๊บนึง
เฮ้ยอย่าขยมอย่าขยม
หยุด
โอ้
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยหยุด
อะไรอะมดกัดเหรอ
ไม่ผ่านต้องโดนทำโทษนะครับ
โอ้ยพี่ดูไอบอลก่อนไหม
อ่า
แรกไวหน่อยครับ
หยุด
แรกไวหน่อยครับ
ไม่
โอ้ย
ขอโทษที่ช้า แต่พอดีกลัวความสูง
พอไม่มีความกลัวนะครับ
ทุกคนมีความกลัวในจิตใจอะ
เป็นไงบ้างครับเจ
ใกล้แล้วครับคนแรกใกล้แล้ว
บ้าแบบ
มาตัดเอง
แบบที่หนึ่ง
หมดกัดหมดกัดหมดกัด
ไม่รู้แหละกูมองหมดแล้วก่อน ถ้ามึงเขย่านะกูต่อยมึงอ่ะกูเดินกลับไปตบกระบาลโอ้โห
เฮ้ยก้าวพร้อมกันก้าวพร้อมกัน
ใกล้ๆกูหน่อยดิไอ้ข้างบนอ่ะกูไม่ปล่อยว่ากู จักรแลกูจะขาดแล้วเนี่ย
เออเสื้อดีว่าจะขาดเขาตึงอ่ะ
โอ๊ยไม่มีแรง
จริงๆจริงๆเขาให้จับเชือกตรงนี้เว้ย
โอ๊ยไม่มีแรง
เออเขาให้จับเชือกหรือเปล่า นี่เขาให้มึงจับตรงนี้
ต้องฝึกการทรงตัวนะครับ
เอาเรื่อง
ต้องไม่วอกแวกนะครับผมการเป็น
คิดเหมือนกูเลย
Assassin ต้องไม่วอกแวกนะครับ
โอ๊ยกูไปไม่ไหวแล้วกูปวดแขน
กูวอกแวกแทนแล้ว
กูไหวอยู่ อย่า อย่า พี่คะช่วยด้วยด่ามันเลย โอ๊ยไม่ไหวแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วปวดแขน เกือบตก ไอ้เที่ยวไม่มีแรงแล้วแขนกูไม่มีแรง
เอื้อมมือมาจับสลิง แล้วก็เอามือซ้ายจับเชือกต่อ มาเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว้า รัดงี้เลย
ไอ้เมย์ทำไมเมย์มันไปเร็วยังอ่ะ
เขาพี่เขาไถไปเลยสลิงให้กูเดินอ่ะ
เออเดินเพื่อความเท่เพื่อน
แล้วพวกมึงโหนไม่เอานะกูกลับมาเล่นใหม่นะ
กูเดิน
ครับ
อุ้ย คิดผิดคิดใหม่ได้นะตอนนี้ยังทัน
Bang bang bang.
ไอเจมส์ตาตีขี้ป๊อด
ควาย
ผมจะปีนกู
นั่งลง
เจแม่งโคตรเร็ว
เอาละครับเนื่องจากการโรยตัวเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็น Assassin ด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องมีด่านที่ฝึกการโรยตัวนะครับเพื่อมีความคล่องแคล่วไปมาดูว่าคนที่มาฝึกจะทำได้ไหม
มือมือไม่มีแรง อะไรนะ
มาดีครับมาดี ครับไม่ว่า Assassin เนี่ยจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับก็ต้อง มีการฝึกโรยตัวนะครับเพราะว่า Assassin's Creed เนี่ยเป็นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นบันไดที่ไม่มีราวให้จับนะครับมาดูกันว่าพวกเขาได้จะสามารถฝึกการ ความแบบ คล่องตัวแล้วก็ทรงตัวได้ดีแค่ไหนนะ
ไปเลยใช่ไหมฮัลโหล
ฝึกความคล่องตัวนะครับฝึกความคล่องตัวโอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
โอ้ เสียวอยู่ ใครเขย่าเนี่ย โอเคปลอดภัย มาแล้ว นี่มากันแล้ว
วิ่งวิ่งมาเลยวิ่งมาเลย
อุ้ย ใครมันตอไม้อะ ไป
หนูสวยไหม สวยอยู่ใช่ไหม ถ้าตกลงไปหนูไปแน่ๆไปแล้วพี่บอล
ไปไหน
มา
ชีวิตต่างระดับเลย
โอ้ยไอ้ใครหนีบมือ
เดี๋ยวรองเท้าตก โอ้ย หน้าเหมือนลิงจริงๆมึงลองเอาลิ้นขึ้นปากดิ
ดูเฉยๆไอ้
อุ้ย ใครเหยียบอ่ะอ่า อ่ะพี่ไม่หายหรอ
เด้าจังใดแล้วบ่รู้
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าเร่ง จะ
นะครับสองคนแรก
มาเจอพี่ชายอยู่ โอ้ยทิววิ่งเลยทิว อ่ะ
เอาละครับสำหรับด่านแรกนะครับการฝึกความคล่องตัวและการปีนป่ายของพวกเรานะครับถือว่าใช้ได้ผ่านทุกคนเลย แต่ครับแต่สำหรับ Assassin's Creed ของเรานะครับยังไม่พอแค่นี้นะครับผมเพราะว่า Assassin's Creed ของเราเนี่ยจะต้องฝึกเพื่อไปลงสมรภูมิ Free Fire นะครับโดยการยิงปืนฝึกความแม่นนั่นเองสำหรับด่านที่สองถ้าใครที่พร้อมแล้วนะครับก็ตามผมมาเลย
เฮ้ย
ทางนี้ เอาละครับเรา Assassin ฝึกหัดทั้งหลายนะครับตอนนี้เราจะมาอยู่ในด่านที่สองนะครับคือการฝึกความแม่นยำในการยิงปืนนะครับโดยที่ เราจะมีกระสุนให้ทั้งหมดห้าลูกยิงลูกโป่งให้ได้เพียงแค่หนึ่งลูกนะครับให้แตกคุณก็จะผ่านด่านนี้ไปเลยผมสำหรับใครที่พร้อมแล้วก้าวออกมาเริ่มก่อนได้เลยครับผม อ้าวคุณคนแรกเริ่มเลย
ไม่ได้ก้าวไม่ได้ก้าว
อย่ายิง
ไอบอลคนแรก
แน่นอน
เฮ้ย
อย่างนี้ก่อน
ไอบอลยิงเช็คระยะสองนัดอ่ะ
นี่แล้วแล้วหันมายิงพวกเรา
บอลยิงสลิงแล้วหดไปเลย
อะไรวะ ไปเลย
เล็งไงเนี่ย
ไม่มีที่เล็งด้วย
โอ้ยบอลอย่าเครียดเลยพี่แม่งมองเฮี้ยไม่เห็นเลยนะ
สามสอง หนึ่ง
ปุ้มอยู่ไหนอะ
อุ้ยมึงนกข้างหลังตาย
หนึ่ง
เฮ้ยมันต้องขึ้นอีกต้องขึ้นอีกนิดนึง เฮ้ยอีกนิดนึงเอาขึ้นอีก
เฮ้ยสี่เอาท้าย
ลงน้ำ
เรียบร้อย
เอาละครับสำหรับคนแรกนะครับไม่ผ่านนะครับเตรียมตัวรอบทลงโทษตรงนี้ได้เลย
ไป
สำหรับคนที่สองนะครับก็ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ
อุ้ย
เฮ้ยสามสี่ห้า
หมดแม็กครับผม
อุ้ยเฉียว
คนที่สองครับล่วงลงน้ำคนที่สามนะครับพร้อมแล้วเริ่มเลย
ไปเลยแม่ เฮ้ย
นั่นหนึ่งก็ได้นะ
มึงสายตาสั้นปลอมใช่ไหมมึงบอกกูมา
เออ
มึงสายตาสั้นปลอม
คนที่สามนะครับยิงโดนหนึ่งลูกนะครับผมก็ผ่านไปคนที่สี่พร้อมแล้วนะครับเริ่มได้เลย
ไม่โดนลงน้ำหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้โหคนนี้นะผ่านฉลุย
อีกลูกหนึ่งแบ่งกูได้ไหม อีกลูกหนึ่งแบ่ง
แน่นอนครับคนนี้
โอ้ อีกลูกหนึ่งแบ่งกูปะ
เมื่อกี้จริงๆกูแบบแค่
เอ้ยก็สายตาสั้นอ่ะนะ
ตาบอดเลยจริง
ไม่น่าให้ผ่านเลย เอาละครับสำหรับคนที่ห้านะครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย หนึ่ง
โอ้โห
โอ้โหยิงยังเนี่ย
โคตรสูงอะ
โอ้
สาม
ขึ้น
สี่
ขึ้นลง
ห้า
โอ้
เรียงตับ
ไม่นะ
กูไม่โดนแม้แบบว่าแม้แต่กระดาน
กูโดนไปแล้ว
เออดูไปแล้วอ่ะอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมท่าเราเท่
เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้แก๊กเมื่อกี้นี่โกโปรป่ะเนี่ย
เหมือนในเกมเลยทิวอ่ะมียังไงเหมือนในเกมวะ
นั่งนั่งเลงนะแต่กระสุนออก
ว่ามึงมึงอาจจะต้องนอนก็ได้ตามจริงอะ
สี่ ห้า
เจ
แผงลูก
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
สองสามสี่
อ่าไปไหนล่ะ
นะครับสำหรับภารกิจที่สองนะครับผมมีคนผ่านทั้งหมดสองคน และสำหรับคนที่ไม่ผ่านนะครับก็จะต้องถูกทำโทษตามระเบียบของ Assassin นะครับผม
ไปกินหมูกระทะเหรอ
โอ้ยบ้าบอลงน้ำดิไป
ไปต่อแถวต่อแถวไป
ไปไปไป
โคตรเย็นน่ะ
ไป
ทั้งตัวเลยเหรอ
เมย์ลงไปนอนเลย
ครับผมแล้วก็สำหรับคนที่ผ่านทั้งสองคนนะครับ
ลงไปนั่งเร็ว
พร้อมแล้วที่จะไปสู้ในสมรภูมิของ Assassin's Creed กับ Free Fire นะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการมาตะลุยด่านต่างๆของพวกเรานะคะ ชาว Free Fire นั่นเองนะคะทุกคนค่ะเป็นไงบ้างสนุกไหมคะเพื่อนๆแล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณไร่กุสุมารีสอร์ทมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะมากิจกรรม adventure แบบพวกเรานะคะ ก็มาได้เลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะสำหรับวันนี้เราลาแล้วไปกันค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายเฮ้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 ย